หนูมือหนูลงน่ะมันไปออกเลขฮานอย
เออ
เลขพ่อเหวเพิ่นว่ามันหน่อยโตบ่หลายโต แต่ว่าถ้ามันบ่เข้ารัฐบาลไทยมันก็ไปเข้าเพื่อนบ้านก็สิได้ตามเนี่ยอันนี้จักเพิ่นได้มาบ่ได้มาพากันตั้งกล้องซาบลาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดวงน้องอันก็น่ารวย
เอานะครับ
มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ได้ไปทำงานพวกหนูเลยแล่นลอยมาเลย
เอาพ่อเบี้ยคือนางไก่แท้
เอา
คือบ่อยากทำไมจังไงย่านเสียงบ่เข้าไหมครับ
มันไกลหรอกเว้ย
พอดีอันไม้เหมิดแบต
เออ
ไม่เบิดแปด ให้หนูนี่ก็ได้
ยังไม่พอยังไม่พอยัง
หนูเอามือถือลูกมาตั้งนี่ก็ได้ลูก
ว่านักศาสตร์เนี่ย เอ้ยยังไม่นักศาสตร์ก็ได้มานั่งน้ำกัน
เออ โอ้ยังนอก
โอเคไอ้พ่อเบี้ย
เพิ่นอยากได้เต็มจอเพิ่นเลยบ่อยากไปไล่ข้าง
ไอ้มากอะ เลขสามตัว
ฮะ
677 มีเท่านี้แหละบาทนี่เกย
คุณอ่ะ
สามตัวหางเดียวก็บอกว่า
ไม่มีการลีลาเลยพี่น้อง
เออ
ว่าหลายเนาะ
ท่านได้ตั้งหลักอยู่
เอายักเลยวะเนาะ
ท่านได้ตั้งหลักอยู่
พูดว่างานเลยว่าไงเนาะ
มาเจ็ด คือละวาอยู่ดิ
อืม
ว่าหลายความเนี่ย
677
ว่ามันสิเปิดวงซะก่อนกับบ่ทันได้เปิด
เออ
คันแม่น
มาล่ำ
ล้ำ
ตัดก็
ก่อนเนาะ
เลย
สิ67กับ 77พ่อเพิ่นให้เลขสองตัวบ่
มันยกอ๋อยอคู่เนาะ
บอกไปไหนสิแล้วเขาไอ้เก่าเนาะ
อ๋อเพิ่นให้สี่มาตัดเอา
7 7 7 0 7 1 0
เออศูนย์บ่มีดอก
แล้วงวดนี้พ่อฝันยังบ่
บ่ฝัน
อันงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายหนูบ่ได้มาตามพ่อฝันยังบ่สงกรานต์หนูบ่มาเลย
บ่ เออ
เขาเล่นน้ำครับบักนึง
อันว่าเห็นมันบอกไปบ่ใช่เราว่าบอกศูนย์ บ่บอกว่า300นั่นแหละเลขสามตัว
อ๋อเลขมันได้ออก200 ออก2 0ไอ้หมุนหมุนหมุนสี่ครั้ง
เออออก 200 เออ
แล้วมันหนาหลัง ว่าเลขหนาว่าเลขข้าง
อาจารย์ฝากอีหยังบ่พ่อ
บ่มีแต่มาลากับมีแต่จำนี่แหละเราเกย
บ่ให้หลาย
เออบ่ให้หลาย
ให้สามตัวหางเดียวโคโลนี่
หางเดียวก็ลอยแล้ว
ถามแล้วลุงถามอะไรจะให้ได้18
เพิ่น
นาที10 นาที
ฮะ
ฮะ
เพิ่นให้มาแต่มื้อใดพ่อเหว
โอ้สองสามมื้อนี่แหละ
อ๋อให้มาแล้ว 2-3 มื้อนะครับ แต่ว่าอยู่ว่าย่านพ่อเหวท่านใดหมู่ผมก็เลยว่าเออเอาวันอาทิตย์วันหยุดเพิ่นยังค่อยไป
มันมีวันที่ 20 เลย
ถามพ่อเหวเด้อว่าซั่นคุยกัน
ฮะเออง่ายเพิ่นเห็นเลขออกปั๊บเราบอกโลดบ่ได้เออว่าง่าย
มันไม่ได้ว่าอะไรความเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าบางเทื่อที่บ่มาก็คือ
บ่ เออ
ย่านพ่อเหวท่านได้แนวทางมา อีกอย่างหนึ่งบางคนเพิ่นก็มักแนวทางของพ่อเหวคือว่า มันอาจจะบ่ทันได้มาไอ้ ของรัฐบาลไทยมันอาจจะมาเพื่อนบ้านจังซี่นะ
เออ ครับ
เขาเจ้าไปซื้อเพื่อนบ้าน
ส่วนมากก็มาเพื่อนบ้านก็มีนะครับ
มัก
เขาเจ้าว่าเลขพอเลบ่หลายโตเพิ่นเอาไปซื้อเพื่อนบ้าน
ก็บ่แน่แหล้วเนาะ
ครับ
ออกเพื่อนบ้านของเราออกเพื่อนบ้านดีดี
แม่นนี่ดอก
แต่ว่าแม่เล่นเพื่อนบ้านบ่เป็น
บ่ ออกรัฐบาลไทยก็ออกส่วนมากจะออกลาวออก
เออ
น้อยพุ่นน่ะ โรงงานบ่แม่นเปิดหลายมื้อแล้วบ่พ่อ
เปิดได้3 มื้อ
อืม เป็นช่วงนี้อ้วนหลายบ่
7 17 18 19 20
บ่ทันหลายดอกงานมันเราก็เปิดงาน
อืม
มีเท่านั้นล่ะ
เพิ่นว่าสิมีโค้งสุดท้ายบ่
บ่เพิ่นว่าคือเก่าล่ะเพิ่นเรามีโค้งสุดท้ายดอกได้เฮ็ดนั่นก็สิโทรไปหาดอก
อืม ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วไปเลย
ม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบเลย
อันสองโตก็บ่ให้ให้ตัดเอาอยู่ในนี้
เออ
บ่บางครั้งเห็นเพิ่นให้สามโตมาสองโตนำ
บ่เพิ่
แยกเนาะ
นบ่นั่นดอกเดี๋ยวสิเออ
งวดนี้เลยให้ม้วนเดียวจบเลยสามโตแล้วให้ตัดเอาอยู่ในนี้อ้าวให้บ่หลายโตพี่น้อง
เออ เออ
ปกติมีแยกได้ของพ่อวี
พ่อเหวให้สามโตหางเดียว677ตัดให้67กับ77เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันนี้ชัดเจนนะตัวเดียว
พ่อเหวว่าให้คลิปเดียวม้วนเดียวจบอาจจะไม่มีโค้งถ้ามีโค้งพ่อเหวจะโทรหานะคะบ่โทรหาบ่มีโค้งก็แล้วไปเลย
พวกเราเอาโลดตัวนั่นแหละ
67กับ77นี่เพิ่นเน้นตัวได้เพราะ
เพิ่นเน้น77หน่อย
เออก็ดีเนี่ยบ่ได้กลับ
โอ้เพิ่นเน้นเลขเบิ้ลบ่
เออ
นี่บ่ได้ครับตัวนี้
บ่ได้กลับเด้อเนาะลุงเฮงเนาะ
ครับผม
บ่ได้กลับเลย
เลขเบิ้ล
คันกลับก็คือกลับไปซื้อใหม่ให้ได้หลายกว่าเก่า
เออ
เอาได้หลายๆเลย
นี่ก็ให้ได้หลายกว่าเก่าแหม
ก็ซื้อได้บนล่างนั่นแหล้วจะสิกลับไปหยังเนาะมันเลขเบิ้ลไหมคันเป็นเลขสามตัวมันก็หมุนเนาะหมุนสามกลับแค่
เออ แม่น เออ
ก็เป็นการตัดสินใจง่ายพร้อมเด้เพราะว่าบ่ได้กลับนะครับ
มา แม่น
แม่ครับ
บ่เรื่องเลข 77มาโดนแล้วเด้
บ่ได้เพิ่ม
เออ
บ่มาโดนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาจะว่าเพิ่นว่าจั่งซั้นแหละเพิ่นว่ามีเท่านี้แหละ
อืม บ่ให้หลาย
บ่ให้หลาย
คลิปเดียวม้วนเดียวจบโค้งสุดท้ายไม่มี
เออ คนเคยจังซั่นก็จังซั่นตัว
พ่อก็ซื้อก็ดอนเนาะให้มาตัวใดก็ว่าตัวนั้น
แม่น
อืม
บ่เปเอาบ่ปิดมุกแม่นี่
อันหลายคนคอมเมนต์มาถามอยู่เด้ พ่อเหวทำงานอะไร
อืม
อันนะว่าอายุหลายแล้วคือสิได้เฮ็ดงานอยู่จังซี่นะ
เออ
อืม
บอกเพิ่นได้พ่ออยู่
พนักงานดีเด่น
เปิดจ้าง
ตำแหน่งหยังพ่อ
พอตำแหน่งพ่อบ้าน
ตัว
ค่ะพ่อเหวอยู่ตำแหน่งพ่อบ้านความเป็นจริง
เสียแล้ว
เกษียณแล้วแต่ว่าเขาเจ้า
เสร็จแล้ว
จ้างตัว
เออหัวหน้า
จ้างต่อแมันบ่พ่อ
เพิ่นเซ็นสัญญาจ้างตัว
เออหัวหน้าเพิ่นให้ต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวทำงานดีเนาะ
เพิ่นเซ็น
พ่อเพิ่นเฮ็ดงานดีอีกอย่างหนึ่งแม่จิตก็เคยเฮ็ดงานนำกัน
บ่อันคือว่าบ่แม่นแต่พ่อบ้านแล้วแต่หัวหน้าใส่ไปงานไปได้หมดส่วนสุนั้นรู้จักหมดนะ
เขาเจ้า อ๋อบ่ได้เฮ็ดพ่อบ้านอย่างเดียว
เออไป
ในนามพ่อบ้าน
หมายถึงว่า
ในนามพ่อ
ซื่อๆ
ว่าไงเจ้าหน้าที่สังกะปี
บ้านซื่อ
ประตูพังก็โบกเราไปสมได้
สังกะปี เออหยัง
เออได้
จังซี่น
ก็ได้หมด
เบิดเนาะ
ะ
เออได้หมด
ทำหลายตำแหน่งอยู่
เออ
ซอยโรงงานซอยเดียวโรงงานได้เบิดทุกอย่าง
เออ
แม่น
มันจะเป็นต้องเป็นเจ้าพ่อบ้านเนาะ
ครับ
เออ
เป็นอันอีหยังอันคัน
คือ เขาเจ้ากับบรรจุเขาตำแหน่งนั่น
เออ
เด็กอี
แต่ว่าเขาซอยเหลือได้ทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ
เด็ก
แม่น
เด็กข้างขาดแล้วก็เป็นเด็กข้าง
เออเห็นคำว่ามาก็ได้ไปจมซอยแจกของเสียงหยัง
ซอยได้ทุกอย่าง ว่าง่ายนะไปตั้งเชื้อตรงชาติที่ตอนนี้
อ๋อ
ดีแล้วมันเป็นชักสงสารเนาะเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดงานดีมีผลงานถึงเกษียณแล้วเขาเจ้าก็อยากให้เพิ่นเฮ็
จ้างต่อ
เรา
ดต่อ
อยากให้
จ้าง
ด้วย
อยู่
ต่อ
เป็นคนใส่ง่ายนี่ใส่เราก็บ่ว่าหือจักเทื่อ
ก็บ่ถาม มันละหัวหน้าเพิ่น
จากเฮ็ดเป็นบ่เป็นแล้วก็
ต่อไปก่อนเลย
เออ
ไป
จากอยู่หรือบ่อยู่
บาด
ต่อไปเลยจะ
ต่อถาเลย
ต่อไปท่า
อ๋อ
ยากได้แม่คนเฮ็ด
เออลาวก็
ต่องานไว้ถ่าเลยเ
แบบนี้ได้
ลาวก็เป็นเลย
ฮ็ดสัญญาไว้ถ่าเลย
เออ
ยากยากยาก
เอ้ยเสีย
ให้ทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าพ่อสิบ่อยากทำแม่นบ่
บ่ถือแล้ว
แม่น
ค่ะพ่อดีเด้เนาะ
งั้นเฮาเมื่อยก็เซาลามื้อใดก็ได้ว่าไงก็เสร็จแล้ว
ช่วงใดวันอาทิตย์ก็มาเลี้ยงงัว
เออ แม่น
งัวเดี๋ยวนี้สิขายก็ขายบ่ได้งัว
เจ้านาย
เออ
ถือคักเนาะพ่อเนาะ
เห็นเมื่อยก็ลาเออว่าง่าย
เจ้านายก็บ่ได้ใส่งานหนักเกินไป
งานยามหนักก็หนักว่าง่ายยามเบาก็เบา
โอ้หนักอยู่เนาะ
อวน
น่ะนามันแล้วแต่นาเขาสิใส่ใส่
อวนไม่ย่ำหนักย่ำเบา
งานเล่าวก็ได้ยามเบาก็เบายามหนัก
ยามหนักก็หนักยามเบาก็เบา
น้ำบอกก็บอกอยู่เนาะเอา
ก็หนักเอาการคือกัน
มันถั่วๆไปมันก็พออยู่เนาะพ่อเนาะ
นี้ธรรมดาเนาะ
แม่น
มีหนักมีเบาก็
ก็หนักก็บ่เกิน2 ชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงก็เฮ็ดได้ไหม
เห็นทำไม
นี่แนวเบาที่สุดคือนี่ล่ะเนี่ย
เออ
นี่ละเอา
หาแนวทางมาให้ FC นี่ล่ะเบานี่งานอดิเรกเพิ่นเนี่ย
ทาง นะครับ ให้ช่วยกันมานำแนวทางพ่อเวนะครับ
นะ งวดละเที่ยเดือนละ2เที่ยเนี่ยล่ะค่ะงานอดิเรกงานเบาเนี่ย677งวดวันที่2พฤษภาคม 2567แนวทางของพ่อเวให้3 โตหางเดียว
กันมันกัน ที่ดีใจนำ
นนทิยาตัดให้67กับ77คลิปเดียวม้วนเดียวจบพ่อเวกะจักสิเว้าจังไดเลขมันมาหางเดียวเพิ่นบ่มีแนวสิเว้าเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องงานเรื่องการนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
เราไปถามไปเนาะ
แม่นเฮาก็เว้าไปทำ เรื่องการเรื่องงานพ่อให้มันได้ครบ
เวลาเนาะแม่เนาะ
ตามกฎของเพิ่นเพราะว่าเวลาของเพิ่นให้8 นาทีขึ้นไป
บ่ดอกก็อยากกันถามไทยเพิ่นนำแหละแต่มาตามเพิ่นอยู่นี่ก็บ่ได้ถามว่า พ่อเบอายุเท่าใดแล้วเพิ่นก็สิเซาจ้างแล้วบ่หรือจังใด
เห็นงานทางไหนเนาะ
คือ FC เขาคอมเมนต์มาถาม
เพิ่นก็ถามอยู่
ว่าพ่อเวเฮ็ดงานหยังคือได้ไปทำงานอยู่จังซี่นะ
ตามที่จริงผมลงมือที่มานี่
เจ้
ผมลงมือผมว่าบ่แม่นวันอาทิตย์
เออ
แต่บ่ซั่นผมมาตามพ่อเบตั้งแต่เช้าแล้ว
ลุง
เจ้
คือหลงไว้แต่ลุงคือบ้านเฒ่า
นะ
แต่ตั้งแต่เท่าเนาะ
แต่ท่านในเฒ่ามันก็ลงได้คือเก่าแหละเด็กน้อยน้อยหนุ่มซุ่มต่ำก็ได้ ย่านเพิ่นท่านได้แนวทางกับพ้องกันเนาะ
มันคิด มันคิดหลายทางเนาะมาละ
แม่น
งวดนี้บ่ฝันยังบ่พ่อ
บ่ฝันหยัง
บ่ฝันเลย บ่ฝันเกี่ยวบ้านหลังใดเลยแม่นบ่ค่ะ
โอ้ บ่ อาจารย์เพิ่นก็บ่อันนั้นดอกคือกันกับอันนี้แหละอาจารย์
ก็อยากให้รางวัลเขาเจ้าดอกมั้ง
เออบ่อะไรความ
เลย บ่
หายแล้วหายเลย
ให้แล้วไปแล้วไปเลย
คือมาจอดรถนี่ก็อยากให้รางวัลเขาเจ้าครับ
นะครับ
เล่าเลย
ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับอาจารย์เนาะ
ได้ครับได้แน่เด้อย่อนไปจังน้อยก็ได้เลยครับ
เออ
ส่วนใหญ่มักจะ
เออ ผู้ลงคนอาจารย์ผู้ลงคนเว้าดูเว้าผ่านแต่แนวเว้าเด้
เออครับ
อันนี้เล่าบ่หา
บอกแล้วว่าให้โทรมาอีก
บ่
เอาตัวเดียวแล้วเลย
เดี๋ยวแล้วไปเลย
อ้าวขอบคุณนะครับคุณพ่อเรา
ไม่มีโค้งสุดท้าย
เรื่องอาจารย์เรื่องพ่อเวทล่ะ
ให้แล้วให้เลยตอนนี้
มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งเนาะ
เออ
นะครับ
ยังปันบ่เคยแพงเนาะ
พี่น้องก็ร้องข้างบ้านบางน้ำเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าสิมาเน้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าของพ่อเว
เพิ่นบ่ให้หลายโต เลขพ่อเวนั่น
เพิ่นก็เคยไปข้างบ้านคือกัน
ค่ะ ถ้าสิเว้าไปแล้ว ถ้าบ่เข้ารัฐบาลไทยก็ไปเข้าเพื่อนบ้าน
แม่นครับ
มันเข้าทุกงวดน่ะนะแต่ว่าไปเข้าเพื่อนบ้าน
อืมแต่ว่า อืม
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเข้ารัฐบาลไทย
อืมครับผม
เคยมี ตั้งแต่สมัยนนทิยามาตามแต่เรื่อยๆแต่ เขารัฐบาลไทยแต่ว่าก็
เขาดีว่าแม่ช่วงนั้น
เขา
ครับผม
ถ้าช่วงพ่อเวรุดก็คือแม่จิตเขา7งวดซ้อนแม่วิแม่จิตรุดก็คือพ่อเวเขานะคะ
แต่ว่า ถึงพอเวสิบ่เขาเขาเจ้าก็ถามมาเท่าได้แม่
เพิ่นเอาไปซื้อเพื่อนบ้านก็ยังว่า
แม่นแม่นนี่ดีเด้อ
เพิ่นก็ได้พวกค่ะกับเขาเพิ่นนั่นล่ะผู้เพิ่นซื้อก็บ่ได้ซื้อหลายนะคะพ่อเวเพิ่นก็ว่าพ่อเวเป็นคน
อืม ครับผม รู้สึกหลายเนาะ
เว้าตรงไปตรงมาแล้วก็บ่เว้าลีลา
อืม
เป็นคนให้ง่ายๆบ่ลีลาให้น้อยๆบ่ให้หลายก็เลยให้มาตามอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
ครับโชคดี
ใจเนาะ
วันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อเวนะคะ
ขอบคุณพ่อเวนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คำให้ไว้เท่านาเนี่ยข้าวเดียวมืดลงมืดลงแล้วนะ
แม่นจ้ะ
น้อย
ทำไว้ว่าซั่นจะว่าจักโมง
อ่า
เด้จะหมดแล้ว
6 โมงแล้วบ่